สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้จะเป็น challenge พูดหน้ากล้องนะคะ โดยหัวข้อนำทีมโดยชาวดาวลูกไก่ดาว Pleiadians ของเราณห้องจิตจักรวาลนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือเดี๋ยวดูโจทย์ก่อนนะแป๊บหนึ่งอ่ะ สิ่งใดที่พาให้เราเข้าเส้นทางการตื่นรู้ค่ะ ก็สิ่งใดที่พาให้เราเข้าเส้นทางการตื่นรู้ก็คือของโดยส่วนตัวนะคะ เพราะความสัมพันธ์ค่ะ ก็จะเล่าเท้าความไปในในอดีตนะคะ ความสัมพันธ์ก็คือผู้ชายคนนี้ค่ะ เขาเป็นคู่คามิกใช่ไหมคะ แล้วก็เขาตื่นรู้มาแล้ว ซึ่งมารู้ทีหลังว่าเขาอะไม่กล้าบอกเราเพราะเขากลัวว่าเราว่าเขาบ้า แล้วทีเนี้ยนะคะ ระหว่างที่คบกันมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมายค่ะ อยู่ๆนะคะ จากเป็นคนที่ไม่ชอบดูดวง ไม่ชอบดูไพ่ ไม่เป็นคนที่ใช้พลังงานมัสคูลินสูงค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบจะพาฉันไปเข้าแบบ ไปงมงายอะไรอย่างเงี้ย คือไม่เอาอะค่ะ <laughs> ก็อยู่ๆก็รู้สึกแปลกๆค่ะ รู้สึกตัวเองแบบ ไปเจออยู่ๆก็ไปเปิดคลิป YouTube ดูไพ่ แล้วก็รู้สึกไปดูดวง แล้วก็ไปซื้อไพ่มาเปิดเองด้วยค่ะ แล้วก็อยู่ๆก็เอ่อไปเจอคำว่า Twin Flame Soulmate ไม่เคยรู้จักมาเลยเนี่ยก่อนในชีวิตไม่เคยรู้จักมาเลยค่ะ ไปรู้จัก Twin Flame Karmic Soulmate อะไรเงี้ยรู้จักคำพวกนี้ค่ะ แล้วก็ก็ใช้ใช้ช่วงจังหวะเนี่ยมามาประมาณ สองสาม เดือนนะคะแบบมันเป็นการตื่นที่ค่อยๆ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 อะค่ะ เหมือนคลื่นสั่นสะเทือนของเขาอะค่ะมาปลุกให้เราแบบค่อยๆตื่นขึ้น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 เขาเองก็สงสัยเรานะคะว่า มองเราตลอดอะไรเงี้ยค่ะ คือว่าเราอะค่ะสามารถส่งต่อความคิดกันได้แล้วเหมือนกับเราค่อยๆได้ยินความคิด ค่อยๆได้ยิน ค่อยๆรับพลังงาน ค่อยๆแบบอาการทางร่างกายเริ่มแปลกๆอะไรเงี้ยค่ะแบบเหมือนกับว่าเราเริ่ม telepathy มากขึ้น เริ่ม empathy มากขึ้น เริ่มอะไรมากขึ้น เราก็แบบอาการทางร่างกายก็เริ่มไม่ปกติค่ะ แล้วเนี้ยก็อยู่มาวันหนึ่งค่ะ เมื่อวันนั้นเป็นวันที่มฤตยูออกจากดาวของแคปปี้นะคะ นั่งอยู่ในห้องกับเพื่อน อยู่ๆก็มีอาการทางกายก็คือล้มลงไปนอน ลงไปนอนกับพื้นเลย แล้วก็แบบรู้สึกเหมือนมีพลังงานลงที่หัวแล้วล้างควันดำออกจากร่างกายเราไล่ตั้งแต่หัวลงไปตึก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 ลงไปบิดตรงหน้าท้อง บิดตรงมดลูกเหมือนเขาล้างทั้งตัวเรา แล้วก็มีอาการเลือดไหลออกทั้งเจ็ดวันค่ะ แล้วหลังจากวันที่มฤตยูออกวันนั้นนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ เดือนมีนาคม วันรุ่งขึ้นนะคะ คือแกปปี้พูดเร็วมาก พูดแบบว่า เธอโลกมันจะอยู่ไม่ได้แล้วนะ เธอนี่นะเธอจะต้องไปดูแลโลกโลก แกนโลกมันเหวี่ยงแล้วนะ เธอจะต้องเราจะต้องลุกขึ้นมาปลุกระดมคนเราจะต้องลุกขึ้นมา ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้โลกเนี่ยแกนโลกมันส่องตรงมากขึ้นเพราะตอนนี้โลกไม่ไหวแล้วพวกเธอรอไม่ได้แล้วพวกเราพวกฉันต้องใช้เธอ พวกเธอต้องลุกขึ้นมาได้แล้ว ก็พูดแบบอย่างอะไรอย่างเงี้ยเร็วมากแล้วเพื่อนก็นั่งฟังก็ ฮะ ฮะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็วันรุ่งขึ้นนะคะเราก็เลยไปที่ทะเล อ่าวริพสเบย์ฮ่องกงไปนั่งพากันไปนั่งกับเพื่อนสองคนแล้วก็มองออกไปนอกทะเล แล้วก็แบบ ป่านนี้ แกนโลกจะเป็นยังไงมั่งน้าแล้วก็พากันน้ำตาซึม คือรู้จักแกนโลกได้ยังไงก่อน รู้จักพลังงานลบอะไรพวกนี้ได้ยังไงก่อน เป็นคนไม่ไม่รู้เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนแล้วอยู่ก็พูดออกมาแบบพรูออกมาเลยค่ะแล้ว เราจะต้องเป็น passenger เราจะต้องไปส่งความรู้นี่เราจะต้องไปส่งที่เราได้รับมาไปให้คนอื่นนะ เราต้องทำการเดินทาง <laughs> แต่สุดท้ายก็คือทุกอย่างก็คือได้ทำหมดเลยค่ะที่พูดในวันแรกค่ะ จริงๆพูดเยอะมากยาว นั่นแหละค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มการตื่นคือค่อยๆตื่นขึ้นมา แต่วันที่เดือนมีนาที่มฤตยูออกจากดาวของแกปปี้ก็คือเป็นการตื่นแบบกระชากเลยค่ะ ก็แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เข้า Dark Night of the Soul เพราะว่าได้มีการแยกกันทางพลังงานในความสัมพันธ์ นั่นเองค่ะ นี่คือที่มาของการตื่นรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ